พ่อ
ว่าไง
เมื่อไหร่พ่อจะมีรถยนต์ขับสักทีเนี่ยหนูร้อนแดดหมดแล้ว
หนูต้องอดทนสิลูกแค่ค่าเทอมลูกค่าเทอมสี่หมื่นหนูยังจะเรียนโรงเรียนวัดไหมล่ะ
ไม่เอา
มอเตอร์ไซค์พ่อผ่อนสองพันกว่าบาทเทอมลูกเทอมละสี่หมื่น
พ่อแต่ว่าหนูเห็นที่สามเหลี่ยมออโต้เขาออกรถไม่ต้องดาว
ฮะ จริงเหรอเขาใช้อะไรล่ะ
ใช่ เพียงแค่มีต้นไม้ด่างมาแลกเองพ่อ
ต้นไม้ด่างราคาเป็นแสนนะลูกต้นกล้วยด่างเป็นแสนเลยนะพ่อจองที่ไหนมาซื้อต้นด่างอะลูก
เดี๋ยวหนูหาให้
จริงเหรอไปกัน
ไป
อ๋อ ไหนลูกไม่มีเลยมีที่ไหน
นี่ไงนี่ไง
ไหนตรงไหน
นี่ไงพ่อ
เฮ้ยเขามีเจ้าของนะลูกคันนี้หนูทำอะไร
ไม่มีหรอก
หนูขโมยเหรอ เอาลูกขึ้นรถมาพ่อถือให้ ไป ไปไหนกันลูก
ไปสามเหลี่ยมออโต้พ่อ
เอาหนูถือไป
ไป
ไหนเสนียโต้อยู่ตรงไหน
อยู่ในพ่อถึงแล้วนี่สามเหลี่ยมออโต้
โอ้โหสามเหลี่ยมออโต้ใหญ่จริงๆลูกรถมากกว่าสามร้อยคัน
อือฮึ
เอ้าไปจริงเหรอลูกว่าอยู่ต้นด่างมาแลกดาว
ใช่
เอ้านั่นไงพนักงาน
จริงๆ ใช่
สวัสดีครับสามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับผม
เอ้า
ครับ
ลูกถามหน่อยสิมีไหมถามให้พ่อหน่อยเร็ว
พี่คะมีโปรต้นไม้แลกเงินดาวไหมคะ
มาถูกที่แล้วครับเพียงเรามีต้นด่างมาแลกเงินดาวได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทครับผมใช่ครับ
โอ้โห ไม่ต้องดาวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องดาวสักบาทเลยครับผม
นำต้นด่างมาแลกดาวได้เลยโอ้โหคุ้มค่าไหมน้อง
ใช่ครับ
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
อ่ะเอาต้นด่างไปเลยเดี๋ยวเราไปเลือกรถกันเนาะได้หนึ่งแสนบาท
ใช่แล้ว
หนูจะได้มีรถขับแล้วต่อไปนี้หนูจะไม่ขับมอเตอร์ไซค์
เย้ ดีใจมากๆเลย
เลือกคุณภาพ
เลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้
เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้